วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว นี่เลยค่ะใครรู้บ้างนะคะก็คือ เต็นท์นั่นเองแต่ไม่ใช่เต็นท์ธรรมดานะคะก็คือ
เป็นแท็กเทียม
เต็นท์เจ้าหญิงใช่ไหม เราไม่ได้ ปูมานานและนี่นะคะก็อันนี้
ได้ปูได้ปูมา
ตรงนี้คือหญ้าตรงนี้คือปูนนะคะทำไมหญ้ามันถึงเกิดตรงปูนได้เยอะขนาดนี้
ด้วย
มันคือหญ้าเทียมเป็นแบบหญ้าปลอม แค่น้องๆไปซื้อหญ้าปลอมมาก็ได้แล้วนะคะ ใครอยากรู้บ้างว่าเต็นท์เจ้าหญิงเป็นไงเต็นท์เจ้าหญิงนะคะก็จะมี
พ่อ พ่อ พ่อ
สีชมพูแล้วก็สี
พ่อพ่อพ่อ
ฟ้านะคะสีชมพูจะเป็นของผู้หญิงอันนี้ สีน้ำเงินจะเป็นของผู้ชายนะคะอันนี้น้องๆอยากรู้หรือเปล่าว่า เราซื้อสีอะไรกันมา เดี๋ยว ก่อนจะพูดถึงนะคะ เดี๋ยวเรา มาปูกันเลยนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกก็ต้องแกะ ก่อนนะที่มันมีกระดุมให้ด้วยนะ นี่
แล้วก็เป็นไป
เป็นสีชมพูนะคะ ตอนนี้พอพี่เปิดพี่ ออกได้เลยนะพอเปิดบอกได้เลยเนี่ย นี่นะคะก็จะเป็น เครื่องอุปกรณ์ของเต็นท์นะเดี๋ยวหมูอ้วนถือสิ นี่นะคะ จะเป็น เครื่องอุปกรณ์ของเต็นท์นะ และอันนี้ก็จะคือเต็นท์นั่นเอง นะคะเดี๋ยวเรา ทำการ ปูกันเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย นี่พอปูไปมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ มันจะสูงกว่ารอบนึง เดี๋ยวก่อนนะคะเราขอ เหล็กหน่อย นะคะ ต่อไปอยู่นะ
เหล็กไว้ทำอะไร
นะคะแล้วก็ กางเต็นท์เสร็จแล้วนะแต่ตอนนั้นพี่พลาดไปหน่อยนิดนึงนะคะนี่ค่ะเต็นท์ของเราจะสวยมากเลยเนาะดูค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยว
หนูนอนเลย
พอเสร็จแล้วจะไป หาพวกหมอนพวกอะไรพวกผลไม้อะไรมากินในบ้านนี้กันก่อนเลยนะคะไปค่ะ ไปหากันเลยนะคะ ตอนนี้เต็นท์ของเรานี้นะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครอยากได้เต็นท์แบบนี้ซื้อได้เลยนะคะเดี๋ยว เราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ แล้วเราค่อยมาพบกับช่องอื่นต่อนะคะสวัสดีค่ะ